สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว เปิดตัวแล้วกับ สองพันยี่สิบสาม Husqvarna FS สี่ห้าศูนย์ Supermoto เรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ Husqvarna สองพันยี่สิบสาม FS สี่ห้าศูนย์ Supermoto นะครับ ที่ทางค่ายเนี่ยบอกว่าเป็นรถใหม่ยกลำกันเลยทีเดียวนะครับผม โดยโช้คหน้าของตัวรถเนี่ยเป็น ดับเบิลยู พี ที่มีขนาดแกนโช้คนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ โช้คหลังก็จาก ดับเบิลยู พี เช่นกันนะครับผม แต่โช้คหลังเนี่ยสามารถใช้มือนะครับผมหมุนหมุนได้ทุกจุดเลยนะครับผม เบรกหน้าเนี่ยเป็นของ Brembo นะครับ ล้อหน้าเนี่ยมีขนาด สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับ slipper clutch ของตัวรถเนี่ยใช้ของ Shooter นะครับผม ตัวรถเนี่ยยังมาพร้อมกับ Quick Shifter จากโรงงานอีกด้วย ซึ่งเป็น Quick Shifter แบบอัพอย่างเดียวนะครับผม ตัวรถเนี่ยมีระบบ Traction Control มาให้ด้วยนะครับ และระบบ Launch Control ช่วยล็อกรอบในการออกตัวอีกด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าสำหรับตัวรถของ Husqvarna สองพันยี่สิบสาม เนี่ย FS สี่ห้าศูนย์ Supermoto เนี่ยเป็นรถที่ใช้สำหรับการแข่งขันในสนามเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถจดทะเบียนได้ เนื่องจากตัวรถเนี่ยไม่มีเรือนไมล์ไม่มีไฟหน้าไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นั่นเอง หากใครเคยขี่ตัวของ Husqvarna FS สี่ห้าศูนย์เนี่ยจะรู้ได้ว่ารถสูตรเนี่ยแบบแรงสุดๆไปเลยนะครับผมด้วยว่าตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาอีกด้วยนะครับผมทำให้ขับขี่ได้มันมากๆเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอซ์รายงาน